พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งอ๋อเบิ่งเอาพุ่นน่ะหัวหน้ามา อือเต็มปะงะเลย โอเคโอเคเดี๋ยวตัดครับตัดครับเดี๋ยวไปลุยต่อเฝ้าแน่เฝ้าแน่ไปครับผม พุ่นน่ะไม่ต้องเห็นปะครับ หัวหน้ามาสวดพุ่นน่ะอืมคักๆเลย เบิ่ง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  จัดจัดจัด โอ้ยผมเฮ็ดทางจออยู่มันนำมือผมพุ่นน่ะเบิ่ง คักบ่ตัวว่า ควันกันครับ เอาละบ่ได้กลับดอกบ้านนะ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผมออกมาหามิมนะครับหาผึ้งหามิม พบกันอีกแล้วกับมาเฟียเด็กในช่องนี้ อุ้ยช่องเด็กหมานบ่นี่หมานเฮียอะไรไม่หมานเลยนะครับ <laughs> นี่ครับก็เลาะมานะครับเมื่อเช้า ไม่ไม่เช้าละบ่ายแล้วแหละตอนเนี้ยเออ ก็นี่นะครับก็มาหางน้อยๆอยู่ถึงนี้นะนี่ ถึงกระบงนี่หางน้อยๆนะครับ จะเห็นบ่เห็น โอ้พี่น้อง ก็หางแรกของมือนี้หางแรกแหกหมาน ไปครับเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งกัน โก้ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งอ๋อเบิ่งเอาพุ่นน่ะหัวหน้ามา อือเต็มปะงะเลย โอเคโอเคเดี๋ยวตัดครับเดี๋ยวตัดครับเดี๋ยวไปลุยต่อเฝ้าแน่เฝ้าแน่ไปครับผม โอเคเดี๋ยวตัดครับพี่น้อง คักเติบอยู่ครับ ข้างนี้ หัวหน้าสุดยอดเลย ของเปล่าในเด้อครับมด มดดำ กัดนะครับ เต็มเลยมดดำอะตรงนี้ น้ำจะแตกเด้อ น้ำจะแตกเออ นั่นละ บังบ่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง อุ้ยน้ำแตกปืนเนาะ บ่เป็นหยังครับพี่น้องเดี๋ยวเอาซ้ายอ่อนปิดเอา นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นี่นี่คักๆเลยนี่ โอเคครับไปดูกันหลังต่อไปครับหมานหมานมื้อนี้หมาน นี่เด้อครับพี่น้องขึ้นไปเอามาเมื่อกี้นะครับอยู่เทิงนี่นะครับหั่งหน่อยครับเลยบ่ได้ถ่ายเบิ่ง อู้ยหัวหน้าไหมหุ่นน่ะเฮ็ดสวดจอมกอมอยู่พุ่นน่ะ ขนาดจอมเหมาะเลย อืมคักแท้คักแท้พุ่นน่ะน้ำเต็มเลย โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ต่อนะครับผม ไปครับลุยลุยลุย go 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 มาอีกทางแล้วพี่น้อง อยู่ถึงพุ่นน่ะเฮ็ดเอาแป๊บเอาแป๊บอยู่ทางถึงพุ่นน่ะ บ่เห็นหรอกครับ อู้ เดี๋ยว พาขึ้นไปเบิ่งดีกว่าเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะ เฮ็ดอยู่ถึงพุ่นน่ะนะ โอเคเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ เบิ่งน้ำกันทางเทิงดีกว่า ไปครับผม พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปิดตาครับอืมสอดจมกลมเลย ฝนกระตกพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวตัดตัดเอากัน ไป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 ลุยลุยลุยพาไปหาทางอื่นต่อฝนอีตกนี่ ตัดทางกกก่อนเลยนะครับผม โอเค ทางนี้ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ้งกันทางต่อไป อยู่ยากเติบเลยนี่คุณน่ะ โอ้ยแสงไม่เป็นไรแต่ อยู่กลางกระบงเลยนะครับพี่น้อง คุณน่ะ โอเค ก็เดี๋ยวไปเบิ้งกันทางต่อไปครับมื้อนี้ เงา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 ไปครับผม พุ่นน่ะไม่ต้องเห็นปะครับ หัวหน้ามาสวดพุ่นน่ะอืมคักๆเลย เบิ้ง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  จัดจัดจัด โอ้ยผมเฮ็ดทางจ่ออยู่มันนำมือผมพุ่นน่ะเบิ้ง คักบ่จะว่า ถือควันกันครับ ดูคักเด้ฮังนี่ หลังฝนตกนะครับ ดูเป็นธรรมดา ดูขนาดเลย ใส่เอาใส่เอาใส่เอาบ่บ่เลี่ยงเลยนะครับผม แมงว่ะ ดูคักดูเนี่ยเนาะ ควันแบบควันขาดบ่ได้เลยนะครับผม ควันขาดนี่ตัดบ่ได้เด้ แตกใส่ยับยับ คัก คักนะครับผมมิมแนวนี้ ดุแนวนี้ ก็ต้องเอาควันคักๆนี่แหละครับขามันน่ะ มันจึงบ่ตอดเฮาเนาะ เจ้า เออ ดูคักก็ต้องเจอควันคักๆจังซี่ เอาละครับเอาละเอาละเอาละ พี่น้องตัดเลยเด้อบัดนี้ มันจะตัดออกมาเป็นงาเลยนะครับผม หัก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  โอเค ติดยังวะ ติดยังวะ ออดหนักหนักหนักขนาดพี่น้อง ออด ออด โอ้ยน้ำน้ำแตกน้ำแตก งาถึงโอ้ย นะ พี่น้อง โอ้ยทุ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  พูนนะ เบิ่งครับ โอ้ บ่ธรรมดาเลยพี่น้องฮังเนี่ย สุดยอดเลยสุดยอดเลย ฮังบักไงนะครับ ไปครับก็คันว่ามื้อนี้ก็สิเลาะไปบ้านแล้วคันว่าพ่อกันก็ได้เบิ่งกันอีกคันบ่พ่อก็ได้เบิ่งกันซ้ำนี่แหละครับผมพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับผมวันนี้มาเฟียเหล็กใน ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเจอเดี๋ยวก็ได้ดูกันอีกนะครับผม ถ้าไม่เจอก็จบกันแค่นี้พุ่นน่ะเบิ้งพี่น้องหัวหน้ามา เต็มหูอยู่มุ่นน่ะ โอ้ยคักคักวะคักคักวะฮังเนี่ยไปครับผม บ๊ายบาย เอาละบ่ได้กลับดอกบ้านนะ พี่ครับรอมาอีก อยู่ถึงกอสีสูงนี่ครับฮังน้อยๆเห็ดหัวน้ำออมลอมออมลอมบักใหญ่อยู่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวปีนขึ้นนี่ไปเบิ้งกัน ไปกับพี่น้อง หัวหน้ามาอุ้ยบักใหญ่พุ่นนะ เด้อพี่น้องมิมมา ให้เบิ้งหัวหน้ามันคักๆเลย อื เห็นไหมครับ นั่นแหละเออ เข้าไปให้เบิ้งกันคักๆเลยพี่น้อง โอ้โหอย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ ใจเย็นๆอือดุขนาดนะผมพึ่งฝนตกอะ ดุอีหลี จุดก่อนจุดก่อน โอ้พี่น้องเบิ้งน้ำพุ่นนะพุ่นนะ เบิ้งครับ อืมสวดจมกลมเลย เฮ็ดอมล่มเอ็มเล่มอยู่นะครับผม เฮ็ดอมล่มเอ็มเล่มอยู่แต่ก็คือเติบเด้เนาะ เฮ็ดน้อยๆนี่ก็ ใหญ่เติบเด้นี่ เต็มหูเลย มุเจ้าเบิ้งเอารถ มิมบ้านข่อยอะ คักแท้ๆนี่ช่วงนี้ โอ้อ้อ หนามปากพี่น้องใส่เอาจังๆเลย โคตรแมนเลย โอ้ บ่ง่ายเด้อครับเอามิมเอาผึ้งนี่ แต่ละหั่งอะ หั่งได้ง่ายก็เออก็ดีไป นะหั่งยากๆก็ยากก็คักยากแน่นะครับผม ลูกค้าก็อย่าต่อกันเด้อเนาะ เห็นว่าก็เลย มันบ่มันบ่หาง่ายนะครับผม อยากสิบอกไว้นะครับ ในสิมันตอดอีก เดี๋ยวมันสิตอดเดี๋ยวมันสิอยู่ลึกอยู่อย่างอีกนะครับผม เสี่ยงนะครับ แต่ละบาทแต่ละหม่อง อย่าต่อกันนะพี่น้อง ลูกค้าก็เลย ไปจะตัดครับวันนี้ มือซ้ายตัดไม่ค่อยถนัดเลยนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวแล้วพี่น้องเบิ้งคุณนะ โอ้ แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง เห็นว่าพี่น้องคุณนะ คุณนะน้ำมา เต็มปีลีนะครับผม ทุน มาคัก เต็มปีลีสุหูนะครับ หังกับอ่อนเด้อหังนี่ เต็มมาหอดทางล่างไปครับเบิ้งคุณนะคุณนะ อือคักๆเลยหังนี่ สุดยอดสุดยอด พอได้แถมครับ ไปครับพี่น้อง ยางรอมาอีกพี่น้องอีกหนึ่งงาน ถึงคุณนะ เห็นไหมครับ นั่น โอเคก็เดี๋ยวเอาลงมาเบิ้งกันเลยดีกว่านะครับผม ห้างนี้เอากล่องขึ้นไปเหน็บท้ายไปเลยนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเอาลงมาเบิ้งกันทางล่างนี่แหละ ไปครับผม จัดการคืออยู่คืออยู่แถวนี้ เรียบร้อยกันละพี่น้องคุณหัวหน้ามา อืมบักคักเลยพุ่นนะ อือ ให้เบิ่งห้างนะครับผมอันนี้เอาวางไว้นี่ก่อนเอ้ยบ่วางดีกว่า เดี๋ยวมันเลอะด้วยครับผม เอาพิงไว้ ห้างอ่ะพุ่นนะ ห้างอ่ะ ห้างก็ได้อยู่ด้วยครับขอนะครับนี่ ไปครับ คันบ่เห็นก็น่าสิกลับบ้านแล้วอีหลี ไปครับมื้อนี้มาแล้วมื้อมาแล้วมื้อนี้สุดยอดเลย
La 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 tai.